น้ำไม่ได้พัดพาแค่สิ่งของค่ะ แต่ยังคงพัดพาความหวังความสุขของชาวบ้านที่นี่ไปด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วต้องทิ้งอย่างเดียวเท่านั้น เขาบอกกับดิฉันค่ะว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เอาชีวิตตัวเองรอดกลับมาได้ แต่เมื่อกลับไปถึงที่บ้านค่ะ ทุกอย่างเหมือนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะข้าวของเสียหายเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงในชีวิตของชาวบ้านตันหยงมัดอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสในรอบหลายสิบปีก็ว่าได้ค่ะ ระดับน้ำชาวบ้านเขาบอกว่าสูงสุดในชุมชนอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ดิฉันยังเดินถัดมาอีกหลังหนึ่งนะคะแทบจะไม่สามารถเรียกว่าบ้านได้แล้วค่ะ เพราะว่าเหลือแต่ต้นเสา ส่วนตัวบ้านแล้วก็สิ่งของน้ำได้พัดพาไหลลงสู่ลำคลองใกล้เคียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่การประกาศแจ้งเตือนในขณะที่การประกาศแจ้งเตือนค่ะ กว่าจะมาถึงชาวบ้านต้องผ่านหลายขั้นตอนนะคะต้องผ่านหลายขั้นตอนนะคะ ขั้นแรกค่ะเริ่มจากทางจังหวัดส่งมายังอำเภอ ส่งต่อตำบลค่ะ จากตำบลก็ส่งต่อสู่ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะกระจายข่าวต่อให้กับชาวบ้านได้รับรู้จังหวัดนราธิวาสพื้นที่ประสบอุทกภัยจำนวน สิบสาม อำเภอค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล ห้าร้อยหกสิบเก้า หมู่บ้าน ห้าสิบแปด ชุมชน แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือน หรือค่ะมีคนได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ครั้งนี้มากกว่า สามแสน คนค่ะ
CB-SMS ลดหายนะ ประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อชาติและประชาชน